ด่วนอุตุฉบับที่ 3 พายุพุ่งเป้าเข้าไทยทั้งลูก หนัก 4 ภาค 64 จังหวัดโดนพายุฤดูร้อนเล่นงาน อีก 24 ชั่วโมงถึงไทยพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ในช่วงเที่ยง วันจันทร์ที่ 18 มีนาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนฝนในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า พายุฤดูร้อนชุดต่อไป 19-20 มีนาคม และแนวโน้มฝนอีก 10 วันตั้งแต่ 18 มีนาคมถึง 27 มีนาคม แนวโน้มสภาพอากาศและความเป็นไป รวมถึงภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในช่วงนี้หลายพื้นที่ก็จะมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมรวมถึงร้อนจัดเข้ามาในบางพื้นที่ จากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่จะปกคลุมและปกคลุมมาเรื่อยๆมีการสะสมของความร้อนทำให้มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและอากาศร้อนในบางพื้นที่ร้อนจัดบริเวณภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางเนื่องจากหย่อมความร้อนปกคลุมนะครับ ดังนั้นจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นในบางส่วนจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่และลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนบางพื้นที่ในช่วงนี้นะครับ และคาดว่าจะมีฝนเข้ามาบางพื้นที่ก่อนในวันนี้ 18 มีนาคม 2567 เนื่องจากในขณะนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางได้แผ่ปกคลุมจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมเวียดนามทางตอนบนสปป.ลาวและบริเวณพื้นที่ประเทศไทยต่อไปนะครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ซึ่งจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ก่อนในวันนี้ 18 มีนาคม 2567 ซึ่งจะเริ่มในบางพื้นที่ก่อนในวันนี้ 18 มีนาคม 2567 จากในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ซึมลงมาปกคลุมก่อนในบางพื้นที่ประทะกับอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมและมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาในบางส่วนจึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่สานฝั่งตะวันออกก่อนและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนในวันนี้บริเวณจังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์และศรีสะเกษ ซึ่งนะครับที่ด้านของพื้นที่ฝนก็จะสอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาที่ล่าสุดได้ออกมาแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 3 ว่าหลังจากที่มีพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ก่อนในวันนี้พรุ่งนี้จะหนักจะแรงเพิ่มมากขึ้นจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยส่วนใหญ่ในวันพรุ่งนี้ 19 มีนาคม 2567 จะเน้นตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ส่วนภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล 20 มีนาคม 2567 ภาคเหนือ บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และตาก ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคใต้ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากสาเหตุและปัจจัย คือในช่วงวันที่ 19-20 มีนาคม 2567 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในระยะแรก โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย ประกาศ ณ วันที่ 18 มีนาคม 2567 เวลา 5 นาฬิกา กรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไป 18 มีนาคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของการพยากรณ์ฝนในวันนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนจนถึงร้อนจัด และจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 บริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 18-27 องศา และสูงสุด 36-40 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมาก บริเวณจังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ และศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 38-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคกลาง จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 37-41 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 33-39 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 35-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนร้อยละ 10 ส่วนมากเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 21-27 องศา และสูงสุด 32-39 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 ส่วนมากระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 36-39 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หลังจากนั้น 21 มีนาคม 2567 ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองหลงเหลือประปรายบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และตาก ส่วน 22 มีนาคม บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง และน่าน ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ส่วนนะครับ 23 มีนาคม ในด้านของพื้นที่ฝนโดยส่วนใหญ่ ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคเหนือมีฝนประปรายบางพื้นที่ 24 มีนาคม ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก และบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่าง 25 มีนาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลาง 26 มีนาคม ฝนบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคกลาง 27 มีนาคม ฝนบริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก อีสานฝั่งตะวันตก และภาคเหนือทางตอนล่าง ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปนี่จะพาไปดูด้านของ 5 เทคนิคการขับรถในเมืองหลวงอย่างปลอดภัย 1 เตือนตัวอยู่เสมอ เมื่อต้องขับรถในเขตเมืองหลวง โดยขับขี่อย่างระมัดระวังและสังเกตรถที่สัญจรร่วมทางผ่านกระจกอยู่เสมอ 2. ชะลอความเร็วทุกครั้งเมื่อขับรถผ่านทางร่วมหรือทางแยก เพื่อช่วยให้สามารถหยุดรถได้อย่างปลอดภัย หากพบคนที่กำลังจะข้ามถนน 3. หากเลี้ยวรถควรให้สัญญาณรถคันอื่นก่อนการเลี้ยวทุกครั้ง ไม่ขับคล่อมเลน และอยู่ในช่องทางเลี้ยวอย่างถูกต้องนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ 4. วางแผนการเดินทางล่วงหน้าอยู่เสมอ เพื่อเวลาในการเดินทางได้อย่างเหมาะสม เนื่องจากถนนในเมืองหลวงมีความซับซ้อนและมีการจราจรหนาแน่น 5. เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่เพิ่มมากขึ้น เมื่อต้องขับรถโดยสารขนาดใหญ่ เนื่องจากรถโดยสารขนาดใหญ่ มักมีการเปลี่ยนแปลงช่องทาง เพื่อจอดรับส่งผู้โดยสารจะไม่แซงตัดหน้ารถโดยสารขนาดใหญ่ และกระชั้นชิด เพราะรถโดยสารมีน้ำหนักมาก ต้องใช้ระยะทางในการหยุดรถมากกว่ารถทั่วไป หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ